สวัสดีครับครับมาพบกับผมนะครับผมพี่ต้นกล้านะครับหรือว่าแอดมินแว่นดำนะครับประจำแฟนเพจ Winner FPS นะครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมารีวิวเมาส์ตัวหนึ่งครับของ Gview นะครับผมซึ่งนั่นก็คือเมาส์นี่เลยครับ Gview M2 P2 นะครับนี่ตัวนี้ครับซูมเข้ามาครับ อะไรครับ เรียบร้อยครับก็เจ้าเมาส์ตัวนี้นะครับผมเป็นแพ็กเกจนี่ดูเรื่องแพ็กเกจนี้ก็จะ ผมคิดว่าเป็นแพ็กเกจที่สวยงามที่สุดของ Gview แล้วตอนนี้นะครับผมชอบมากครับเดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่ง พี่จะเริ่มแกะเลยจากข้างบนตรงนี้อึ๊บนะฮะ ก็เป็น สติกเกอร์นะครับผม ลวดลาย Gview นะฮะกลมๆนะครับผมเรียบร้อยแปะตรงนี้ก่อนครับ แกะออกมาปุ๊บเราก็จะพบกับนี่เลยครับเจ้าแผ่นรองเมาส์ P2 นะครับตัวนี้นะฮะขนาดกระทัดรัดกำลังดีนะครับเอาแผ่นรองเมาส์ P2 ตัวนี้นะครับซึ่งมาคู่กับเมาส์ครับมาด้วยกันแพ็กเกจนะครับผม ถ้าถามว่าแผ่นขนาดนี้พอไหมนะครับที่ว่า กำลังพอดีครับสำหรับผู้เริ่มเล่นใหม่นะฮะใช้เมาส์เร็วๆนะครับผมเหมาะครับต่อไปครับเราก็จะพบกับสายเมาส์ครับ ยาวมากครับ ให้เดานี่ประมาณ 1.5 เมตรนะฮะเดี๋ยวเราค่อยมาดูสเปคกันว่ามันยาวจริงๆเท่าไหร่นะครับผมแกะออกมาปุ๊บก็จะเป็นแผ่นแบบนี้ครับเปิดออกมาชึบ ก็จะเจอเจ้าเมาส์ นะ M2 ตัวนี้ก่อนเลยนะครับวางไว้ตรงนี้ก่อนครับเรามาดู สิ่งที่อยู่ในกล่องต่อไปครับไม่มีแล้วครับผมเป็นกล่องธรรมดานะครับแล้วเราก็จะมีนี่ครับ user manual นะครับในกล่องก็จะมี user manual นะครับบอกไว้หมดว่ามันคืออะไรบ้างนะครับเป็น เขียนไว้ว่า Gview นะครับ Optical Gaming Mouse นะฮะแล้วก็มีแผ่นรองนะครับคู่มือการใช้งานครบครันอยู่ในนี้นะครับผมวางปุ๊บแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วนะฮะเรียบร้อย ปิดกล่องแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวเรามาพูดกันถึงเรื่องตัวเมาส์กันบ้างนะฮะซึ่งเขามีสเปคเขียนไว้ตรงนี้เลยจืดนะครับผม นะครับ DPI นะครับมี3ระดับนะครับซึ่งใช้ปุ่มตรงนี้นะฮะปุ่มตรงนี้นะครับมี DPI 800 นะครับผม 1,200 และก็ 2,000 ครับถือว่าเป็นเมาส์ที่มี DPI ค่อนข้างสูงครับ 2,000 ก็คือแบบว่าเหวี่ยงกัน หน้าไหม้นะครับผมสำหรับคนที่ชอบใช้เมาส์ไวจริงๆนะฮะ แล้วก็เป็น USB Gold Plate นะฮะ USB Gold Plate ก็คือ ตรงปลั๊ก USB ตรงนี้ครับตรงนี้นะฮะมันจะเป็นสีทองครับก็คือสามารถส่งสัญญาณได้ดีขึ้นครับส่งสัญญาณได้ดีขึ้นชัดเจนขึ้นนะครับก็เป็นปลั๊กที่นะฮะ Gaming Gear นะครับส่วนมากจะใช้กันนะครับเป็นมาตรฐานเลยก็ว่าได้ถ้าเป็น Gaming Gear ต้องเป็น Gold Plate เท่านั้น นะฮะต่อไปครับผม Gaming Grade Optical Etching ก็คือตัวเลเซอร์ตัวนี้นะครับผมเป็นสีแดงนะครับชัดเจนนะครับผมถ้าเปิดปุ๊บเนี่ยแดงปั๊บนะฮะแน่นอน Gaming Grade นะครับผมก็คือคุณภาพดีนิ่งนะครับไม่มีหลอนไม่มีบ้าไม่มีบอแล้วผมนะใช้ไปนะครับแล้วก็มี New Design for Easy Grip นะครับก็คือดีไซน์ของเขาเนี่ยครับ จะจับง่ายนะครับจับง่ายจับสะดวกครับพร้อมกับแผ่นรองเมาส์นะครับ ง่ายไหมจับง่ายไหมครับ พี่ก็ถือว่าโอเคครับได้ทั้งคนถนัดซ้ายและถนัดขวานะฮะ เหมาะสำหรับการใช้ sniper ครับน้ำหนักเมาส์เนี่ยกำลังดีเลยนะฮะว่าไปแล้วน้ำหนักเมาส์นี่ถือว่าหนักกว่าเมาส์ธรรมดาพอสมควรนะครับ ต่อไปครับ Weight in Size นะฮะว่าถึงน้ำหนักแล้วก็เห็นเลยว่านะครับน้ำหนักนะครับเพิ่มมาอีก 20 กรัมจากเมาส์ธรรมดานะครับผมนะฮะแล้วก็ Win 8 Ready นะครับก็คือพร้อมสำหรับ Windows 8 เลยนะฮะก็คือจิ้มปุ๊บ Windows 8 ใช้ได้ปั๊บไม่จำเป็นต้องลง driver ลงอะไรนะครับผมอ่ะ ต่อไปนะฮะ Repeatedly นะ Surface for High Speed Movement อันนี้น่าจะเป็นเกี่ยวกับแผ่นรองเมาส์นะก็คือนะฮะ พื้นที่ในการใช้ครับปกติมันจะแค่นี้เองนะแผ่นรองเมาส์19 บาทก็จะตัดไปประมาณนี้นะครับแผ่นรองเมาส์ที่ใช้กันทั่วไปครับคราวนี้ก็คือ สำหรับพวกที่ชอบสะบัด sniper นะครับก็คือวางปุ๊บแผ่นรองเมาส์ P2 ก็สะบัดปึ๊บปึ๊บปึ๊บก็พอได้อยู่นะฮะไม่ได้เล็กเกินไปก็ไม่ได้ใหญ่เกินไปนะครับกำลังดีเหมาะสำหรับโต๊ะเล็กๆนะครับ Specially นะฮะ Wave Extreme Microfiber ก็คือนะครับแผ่นรองเมาส์เนี่ยครับผมรูทออะไรอย่างเงี้ยครับมันเล็กมากครับ ถือว่าเล็กไหมลองดูครับลองดูนะเล็กกระติ๊บเดียวเลยครับ แล้วความเล็กของมันนี่แหละครับก็ทำให้เขาเรียกว่า ทำให้การจับของเมาส์ครับของเลเซอร์เมาส์เนี่ยครับ นิ่งขึ้นนะครับและแม่นยำมากขึ้นครับผมอ่ะ เดี๋ยวสักพักเราก็จะไปดูว่าเมาส์ตัวนี้นะครับเวลาเสียบกับเจ้าคอมพิวเตอร์แล้วเนี่ยครับ แสงสีมันจะออกมาเป็นยังไงครับผมแล้วเราจะไปดูรีวิวการใช้งานจริงๆครับกับการเล่นเกมกันครับไปกันเลยครับผมโอเคครับผมและตอนนี้นะครับเราก็มานะครับลองเสียบเมาส์กันดูนะครับก็จะพบว่านะครับ ตัวเมาส์เนี่ยมีแสงออกมาครับเป็นแสงสี อะไรนะตากล้อง
สีเขียวครับ
อ๋อสีเขียวครับนะเป็นแสงสีเขียวนะครับผมรอบตัวเมาส์นะฮะรวมทั้งนะฮะปุ่ม DPI นะครับผมเวลากดเปลี่ยนเนี่ยนะครับตรง800นะครับ2,000นะครับ1,600นะครับมีแสงนะครับบอกให้รู้ว่าตอนนี้เราใช้ DPI เท่าไหร่แล้วนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันว่า เมาส์ M2 นะครับกับแผ่นรองเมาส์ P2 นะครับที่อยู่บนแผ่นรองเมาส์ P7 นะฮะตอนนี้ว่ามันจะใช้ได้ดีไหมนะครับยิงนิ่งแค่ไหนแม่นแค่ไหนนะครับตอนนี้พี่จะลองที่DPI 800 นะครับผมความเร็วเมาส์นะฮะ ความเร็วเมาส์ในเกม 0.05 กันนะ 0.05 15โอเคครับไป เรามาโดนกัน นิ่งนิ่งจิ๊บ นิ่งจิ๊บ นิ่งจิ๊บนิ่งมากนิ่งมาก น้ำหนักดีเมาส์นิ่งครับใช้ได้ โอเคครับถือว่าเจ้าเมาส์ M2 ตัวนี้ ใช้ได้ครับผมนะเพราะว่าตอนสะบัดเนี่ยอาจจะใช้แบบเวลาสะบัดอาจจะโยกนิดนึงนะฮะแต่ก็ ถือว่าโอเคครับสำหรับเมาส์มือใหม่ตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะ ก็มาเข้าตอนสุดท้ายนะครับว่า น้องๆเมาส์ตัวนี้ ควรจะซื้อไหม พี่ก็ตอบได้เลยครับสำหรับ น้องๆมือใหม่นะครับที่กำลังหา gaming gear ดีๆสักชิ้นใช้เนี่ยครับ พี่คิดว่าตัวนี้แหละครับเหมาะที่จะซื้อแล้วครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับ ตัวเมาส์คุณภาพดีนะครับผมสัมผัสมานี่ก็รู้สึกว่าไม่ใช่ของถูกๆแล้วครับไม่เหมือนแบบว่าผิวเป็นพลาสติกธรรมดานี่ก็เป็นผิว rubber finish นะครับผมสวยงามนะเสียบปุ๊บมีไฟนะฮะสวยครับก็ใช้ได้ครับซื้อครับแน่นอนครับผมแถมยังได้แผ่นรองเมาส์ P2 มาด้วยครับแผ่นรองเมาส์ตัวนี้ครับไม่เล็กไม่ใหญ่ครับกำลังดีครับ พี่คิดว่า มันเหมาะสำหรับเมาส์ตัวนี้มากนะฮะก็คือซื้อเถอะนะครับผมรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนนะครับผม Gview ครับอุปกรณ์ Gaming Gear นะครับผม Gview เทคโนโลยีโนวาเปลี่ยนคุณให้เป็นมืออาชีพครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ